กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกันในเกม Free Fire นะทุกคนก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับผมช่างตีดาบนะนี่ตำนานอาถรรพ์ของช่างตีดาบครับผมเข้าไปดูเลยครับผมนี่ ยังไงเอ่ยอ๋อก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้นะ ชุดสุ่มนี้นะแล้วก็มีเพชรให้ลุ้นนะครับผม99เพชรนะหรือว่า999เพชรนะครับมี ice wall กินปืนแล้วก็ท่าทางนะครับมา1ครั้งอยู่ที่19เพชรครับผม10ครั้งอยู่ที่179นะครับแล้วก็มีพิเศษด้วยครับ1ครั้ง19เพชรนะครับอันนี้ก็น่าจะเพิ่มโอกาสในการ drop นะครับแล้วก็มีของการันตีครับผม10ครั้งได้ตั๋ว diamond นะครับ ไอ้ตั๋วกินปืนนะทุกคนแล้วก็20ครั้งนะครับตั๋ว diamond นะแล้วก็50ครั้งได้กล่องครับผมกล่องดวงใจนะครับมาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าจะได้อะไรมั่งนะครับขอแบบ1ครั้งธรรมดาครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า1ครั้งธรรมดากับพิเศษ1ครั้งเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับมา1ครั้งธรรมดาครับผมไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ้ย1ครั้งธรรมดาก็คุ้มนะอันนี้คือคุ้มเลยนะกล่องกินปืนแบบนี้ก็คือแบบกล่องละ60เพชรปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะหมดกันไปเท่าไหร่นะครับผมมีอยู่ 4,800 ประมาณ40เพชรนะครับมาเอามา ลองพิเศษดูครับผมจะได้อะไรเอ่ย อ่ะอันนี้ไม่คุ้มแล้วอันนี้ไม่คุ้มแล้วมาเราก็เดี๋ยวเราเอาไปแบบ10ครั้งเลยดีกว่านะครับมา เอาได้เพชรคืนก็คือคุ้มแล้วนะจริงๆนะ เฮ้ยได้99เพชรว่ะทุกคน คุ้มอ่ะถือว่าคุ้มแล้วรอบนี้คือแบบคุ้มเลยอ่ะจริง เฮ้ยไม่ถึง ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้นิดเดียวเองโอ้โห จะถึงอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหเพชร999 999โอ้โห ยังครับยังไม่ได้ครับผมโอ้โห หมุนหมุนเดี๋ยวเราผมว่าเราต้องปิดอนิเมะดีกว่าทุกคน เปิดอนิเมะแล้วนานจัดเลย ไม่ได้ครับทุกคนนะลองปิดอนิเมะแล้วเปิดครับผมมาต่อครับผม โอ้โห ปิดอนิเมะแล้วหมุนไม่มีได้รู้อะไรเลยทุกคนอ่ะขอเปิดแล้วกันนะครับขอเปิดแล้วกันนะ ยังไง กี่ร้อยเพชรแล้ว400กว่าเพชรแล้วนะครับ ยังไม่มาครับผมไม่มาให้ผมเลยขอ99เอ้ยได้99อีกแล้วทุกคน99เพชรนี่ก็ออกบ่อยอยู่นะจริงๆนะถ้าเปิดอนิเมะนะแต่ถ้าไม่เปิดอนิเมะนี่เขียวเขียวตลอดเลยจริงโอ้โหกล่องมาบ่อยเหลือเกินกล่อง โอ้โห ยังครับยังเกลืออยู่ครับ เขาน่าจะอันนี้ไว้เยอะอยู่นะ ยังนิ่งอยู่ครับแต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะได้เพชรคืนมาอยู่ครับผมมาต่อครับผมมาต่อยังไงเอ่ย ยังนิ่งครับยังนิ่ง ยังไม่มาครับ มาให้ผมได้ละมั้งจริงๆนะ จริงๆนะอันนี้น่าจะมาให้ผมเอ้ยเพชรผมเพิ่มเห็นป่ะทุกคนเอ้ยผมได้เพชรอีกแล้ว เอ้ยได้เพชรอีกแล้วทุกคนอ๋อนี่คือแบบพอผมกดปุ๊บแล้วแบบเพชรมันเพิ่มเลยอ่ะทุกคนเหมือนกับแบบคือแบบผมแทบไม่ต้องลุ้นเพชรเลยว่าเพชรผมจะได้ไหมเอ้ยได้เพชรอีกแล้วทุกคนดูดิเกินไปเป้าอันนี้เกินปุยมุ้ย <laughs> เขาต้องเรียกว่าเกินปุยมุ้ยถือว่าคุ้มอันนี้คือแบบคุ้มเลยนะครับ179ใช้เพชรไป179ครับผมบวกมาเกือบ300เพชรนะครับขาดอยู่3เพชรก็ครบเลยนะเฮ้ยเอาว่ะเกินปุยมุ้ยอันเนี้ยแต่ถ้าได้99เพชรนี่999เพชรนี่จะคุ้มกว่านะดูนะทุกคนดูตรงเพชรผมนะว่าผมหมุน10ครั้งใช่ไหมถ้าเพชรลดก็คือลดเลยแต่ถ้าเพชรเพิ่มอีกก็แปลว่าผมได้เพชรนะดูนะปุ๊บ179นะปุ๊บน่ะเห็นปะ เห็นไหมทุกคนแปลว่าผมต้องได้เพชรนิดหน่อยปะ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่เท่านี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้เพชรไหม ยังครับยังไม่มาครับ ยังหมุนอยู่ ไม่มาให้ผมเลย ยังไม่มาให้ผมเลยยังนิ่งอยู่เอ้ยอย่าบอกนะไม่ได้เพชรเลย เห็นปะเห็นปะทุกคนผมบอกแล้วผมต้องได้เพชรเพราะว่า จำนวนเพชรผมเนี่ยมันลดลงแต่ว่ามันลดน้อยไงเข้าใจใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าผมกดปุ๊บผมกดใช้เพชรไปใช่ไหมและเพชรมันเด้งขึ้นมาแปลว่าผมต้องได้เพชรเยอะมาหมุนต่อครับผมเรื่อยๆอ่ะบอกเลยได้เรื่อยๆอ่ะจริง อุ๊ยอันนี้น่าจะลดหมดเลยนะเนี่ยอันนี้ครั้งนี้ผมน่าจะไม่ได้เพชรนะครับเพราะว่าจำนวนเพชรเนี่ยมันลดครบอ่ะจริงครั้งนี้น่าจะไม่ได้เพชรแน่นอนครับผมเรากดแบบเร่งเลยได้ไหมอ่ะเฮ้ยอ๋ออันนี้คือเพิ่ม rate เฮ้ยเพิ่ม rate นะเด้อเดี๋ยวเราดูเพิ่ม rate อะไรนะ โอเคครับยังไม่มาเลยครับผมตอนนี้ก็เกือบ800เพชรแล้วนะครับ เกือบจะ800ก็เพชรแล้วยังไม่มาเลยครับผมได้ตัว diamond โอเคเดี๋ยวค่อยเอาไปสุ่มชุดแล้วกันนะครับอันนี้ก็รับของไปก่อนนะครับตรงนี้นะรับได้เลยครับผมนี่ มา ต่อครับผมดูเพชรนะ เรียบร้อยครับผมว่าผมน่าจะไม่ได้เพชรเหมือนเดิมเฮ้ยหรือว่าได้วะเดี๋ยวเราดู ปิดอนิเมะได้ไหมเนี่ยอ่ะปิดไปเลยแล้วกันนี่ไงผมได้เพชรนะครับอ่ะ ปิดใบไวๆเลยแล้วกันนะครับนี่ได้เพชรอีกแล้วครับผม โอ้ยังไม่ได้ครับอ่ะเฮ้ยได้9999โอเคก็ เกลือๆครับยังไงเพชรยังไม่ออกอ่ะได้เพชรอีกแล้วทุกคนอ่ะได้เพชรอีกแล้วครับเอ้ยได้เพชรอีกแล้วทุกคน เอาได้เพชรอีกแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ชุดเลยนะ โอเคครับผมได้ชุดแล้วครับหมุนไปกี่ครั้งวะเนี่ย ผมหมดไปเอ้ยได้เพชรอีกแล้วโอ้ได้ชุดได้เพชรได้วอลโอเคครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับผมได้คุ้มเลยนะครับแต่ไม่ต้องไปดูของนะว่าได้ของมาเยอะขนาดไหนนะครับแต่ก็ ถามว่า คุ้มไหมก็ น่าจะหมุนได้หลายครั้งอยู่นะทุกคนผมหมดไปประมาณ 1,300 เพชรนะครับประมาณนั้นนะครับ 1,300 เพชรนะครับก็ได้มานะครับได้ไอวอลได้ชุดมาครับผมแล้วก็กล่องกินปืนต่างๆนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าได้อะไรมามั่งนะครับโอเคครับผมใครอยากได้ก็เข้ามาจัดกันได้นะแต่999 999 เพชรนี่ผมยังไม่ได้เลยนะออกยากเหลือเกินแต่ไอ้99 เพชรเนี่ยออกโคตรง่ายเลยทุกคนบอกเลยว่าคุ้มจัดโอเคครับผมเดี๋ยวไปกิจกรรมถัดไปกันดีกว่าทุกคน นี่ครับทุกคนเราก็จะไปดูกล่องของขวัญไอ้กล่องที่เราได้มานะปะเราเข้าไปดูกล่องครับผมกล่องที่เราได้มานะอื่นๆได้7กล่องเลยนะทุกคนโอ้โหอย่างเยอะบอกเลยว่าอย่างเยอะดูดิ damage +1แม่นยำ+2ครับ mag -1นะแต่ว่าผมมีแล้วจบจัดเลยแล้วก็อันนี้ที่ผมยังไม่มีนะครับและทุกคนคิดว่าผมจะได้หรือไม่อ่ะจริงเนี่ยแม่นยำเนี่ยคิดว่าผมจะได้ไหมอ่ะ7กล่องอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะกดไป ยังไงก็ต้องมีถาวรกันน่ะคือถ้าไม่มีถาวรเป็นอะไรที่แบบเกลือมากอ่ะจริงๆอายปะได้แล้วนะครับนี่แล้วก็กดรับไปรับ โอเค เรียบร้อยครับผมนี่ได้ถาวรแล้วทุกคน ไม่ได้ถาวรไม่รู้ว่าไงแล้วเยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้ผมยังไม่มีถาวรเลยนะครับแม็กโอ้โห damage +2ครับผมจอกอ+1นะแล้วก็ความเร็ว reload -1นะอันนี้ผมยังไม่มีถาวรกันนะก็แล้วก็อันนี้ครับผมทอมสันครับระยะ+1แม็ก-1นะจอกอ+1ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะถ้าได้นี่ผมก็ถือว่าคุ้มเลยนะกิจกรรมเมื่อกี้ผมก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับนะโอเคครับมาลองมาดูกันนะครับผม ได้ไหม มีแต่ทอม โอเค ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน ไม่น่าจะได้อะไรกันแล้วนะ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ก็โอเคเกลือไป อ๋อคู่หูอันนี้เราได้จากกันนั้นปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเปิดไปให้หมดเลยแล้วกันนี่ครับผม เฮ้ยได้อะไรอ่ะโอ้ได้ลิง โอเค น่าจะเอาไม่มาเลยเหรอหมดแล้วเหรอโอเคครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้กินปืนมาอีก1อันนะครับนะก็คุ้มครับผมถือว่าคุ้มนะกินหมดไปประมาณเท่าไหร่นะ 1,500 ป่ะประมาณ 1,300 เพชรนะครับได้ชุดได้วอลได้กินปืนได้โอ้เยอะเยอะจริงคุ้มอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มก็อย่าลืมไป จัดกันได้นะครับช่างตีดาบครับผมกิจกรรมช่างตีดาบนะครับนะ นี่ครับผมก็ยังมีขายฟรีนะครับผมข้างห้องเล่นน้ำครับก็วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่16วันเดียวเท่านั้นนะครับถึง14นะทุกคนนะก็ใครที่ยังไม่ได้รับนะลงไปเล่น1ตาครับผมนี่เพย์1เล่น1ตาแล้วก็ได้บัตรข้างห้อง1ใบนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบัตรคราฟนะครับไม่จำกัดเวลาเลยนะครับถ้าเรากดรับปุ๊บมันก็จะเริ่มใช้งานเลยนะเรารับบัตรน้ำเงินนี้นะครับโอเคนี่ผมรับแล้วนะเห็นปะใช้ได้แบบเรื่อยๆเลยครับไม่จำกัดนะครับก็ตกลงไปครับผมอันนี้นะก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็รีบเข้าไปรับเลยนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นครับทุกคนนะโอเคแล้วก็นี่ครับผมเชิญเพื่อนกลับมานะครับ ใครที่มี ID หรือเพื่อนใครที่ไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยเราก็มานี้ได้นะ โอเคครับ ก็ใส่ดีคนที่เชิญครับ นี่เพิ่มเพื่อนไป แล้วกดรับครับผม แล้วก็เรามีโอกาสลุ้น 19,999 เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า ID นี้ผมจะได้ไหม คือ ID ไก่ผมนะครับ นี่ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะครับ แต่งตัวแล้วก็อยู่ที่อื่นๆใช่ไหม อยู่ที่นี้ครับผม 19,999 เพชรครับผม ถ้าได้มานี่ผมแจกให้หมดเลย เดี๋ยวเพชรนี่ผมแจกให้หมดเลยนะ มาเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดเลยนะครับ 7 กล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ID หลักนะผมจะไปเปิดทีหลังแล้วกันนะครับ โอเค 5 กล่องแล้วไม่มาเลยครับผม โอเคครับ ก็เกลือกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน มาครับทุกคน อันนี้ก็ ID หลักผมแล้วนะครับ 19,999 เพชรนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะ16 กล่องนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมครับ แล้วผมจะเปิดหมดเลยนะครับ อ่ะ เปิด1กล่อง 1กล่องก่อน ยังไง เกลือครับผม รู้ๆกันอยู่นะ เรารู้ๆกันอยู่ รสเกลือคว่ำอ่ะ บอกเลย 15 กล่องน่าจะใช่นะครับ โอเคครับ มา ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปครับผม เฮ้ย ยังครับ ยังไม่ตื้อตาร์ทครับ ยังไม่ตื้อตาร์ท ต่อ เค็มปัดเลยครับทุกคน อีก เรียบร้อยครับทุกคน เกลือครับ บอกเลยว่าเกลือครับ ได้แต่อันเนี้ย โอเคครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมมารับกิจกรรมกันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็เลยอย่าลืมตามเพื่อนกลับมาด้วยนะ เพื่อเปิดกล่องลุ้นเพชรนะครับ
นี่ครับ ถัดมาที่นี่ครับผม คือ 8T การันตี MP5 ครับผม อันนี้ก็เป็น MP5 level นะครับ ทุกคนก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ในวันนี้นะ วันที่ 16 นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า level เนี่ย ถึงเลเวล 7 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าอัพถึงเลเวล 7 ก็จะมีท่าทางนะครับ แล้วก็อันนี้คือ damage บวก2นะครับ อัตราในการยิงบวก1นะ แล้วก็ความเร็ว reload เนี่ยลบ1นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราดู กันดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรออกนะครับ ขอเป็น คือกล่องนี้นะครับ แล้วก็ ร่มเอาออก ร่มเอาออกไม่ได้นะครับ โอ้โห ร่มให้ใช้เลย อันนี้คือชูชีพนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับผม ก็เอาเป็นอันนี้กับอันนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันไปครับผม มา 9 เพชร ถ้า 9 เพชรได้นี่ผมอัพเต็มเลยอันเนี้ย มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ จาก 3,500 เพชรนะ มา 9 เพชรครับผม 9 เพชรออกเลยป่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวทุกคน ไม่นิดอะ เยอะเลยอะ อันนี้เปิดเลยละกัน ไม่ถาวรครับ ได้1วัน ไม่เป็นไรครับผม หมุนต่อครับ 29 เพชร ผมว่าผมอาจจะได้เหมาตู้นะครับ เท่าที่ดูๆแล้วน่าจะได้เหมาแน่นอนครับผม โอ้โห เลยไปอีกหน่อยก็ไม่ได้นะครับ โอเค ไป ยาวๆไปครับ เหมือนกับต้องยาวๆไปนะครับ อย่างนี้ครับผม เลยไปอีก1ก็ไม่ได้ครับ 99 เพชรครับผม ได้ไหมเอ่ย ยัง เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะหยุดที่ MP5 แต่ยังไม่หยุดครับผมยังไม่หยุดนะมาไล่ต่อครับผมเฮ้ย MP5 เรียบร้อยผมเราได้ไปที่199นะครับ199เพชรนะครับก็ได้ MP5 มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดแล้วก็อัพให้เต็มเลยเต็มไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับได้ไปที่199เพชรครับถือว่าคุ้มของผมคือคุ้มแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปอัพเอาแค่ damage พอนะครับ damage กับอัตราก็น่าจะอยู่ที่เลเวลเดี๋ยวขอไปดูนะครับนี่ครับผมเข้ามาที่รายละเอียดครับผมนี่เลเวล1นะครับผม damage บวก1ครับผมอัตราในการยิงบวก1แล้วก็ความเร็ว reload เนี่ยลบ2นะต้องใช้ที่เปลี่ยนแม็กไวนะครับ จะฟื้นฟู EP ต้องเลเวล6ขึ้นไปโอ้โหก็คือเลเวล6อ่ะเดี๋ยวให้ไล่ดูเลเวลนะนี่เลเวล2ครับเวลา kill ได้โชว์ครับผม3ครับผมอันนี้ก็ความเร็ว reload เนี่ยจากลด2ก็เหลือลด1นะครับแล้วก็อันนี้ก็ เวลายิงนะครับนี่เป็นท่าทางนะครับนี่เวลายิงนะครับก็เป็นนกครับผมแล้วก็บวกอันนี้ด้วยครับผมเห็นปะ damage บวกเพิ่มมาอีก1นะครับผมนะ5ครับผม5ก็มีปีกปะอ๋อเวลาตายนะครับเอฟเฟกต์เวลายิงตายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ ส่งขึ้นสวรรค์เลยนะครับผมเลเวล6ครับผมเลเวล6ก็ คืออะไรอ๋อเวล6นะครับก็อันนี้ สร้างความเสียหายด้วยปืนนี้จะฟื้นฟูค่า EP นะครับ EP นี่น่าจะเป็นเลือดใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ย HP เป็นเลือดนะ EP ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเรากินเห็ดอะมันได้ EP อะนั่นแหละทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับนะเลเวล7ก็นี่ครับผมเป็นท่าทาง โมเดลปืนนะครับผมโอ้โหโคตร สวยอะบอกเลยว่าแบบ ต้องจัดอะคืออลังการมากสำหรับวันนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาอัพกันนะครับว่าจะได้ขั้นที่เท่าไหร่นะครับ 3,000 เพชร3,000 กว่าเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคอันนี้แหละทุกคนมาจัดเลยทุกคน 5โอ้กล่องละ50เพชร ก็ถูกแล้วมาเดี๋ยวเราใช้ที่ลดเพชรนะครับ 2,000 เพชรแล้วเราก็จะใช้ลดไป700เพชร โอเค เฮ้ยใช่ป่าวะ อ๋อ ยัง เอ้า อ๋อโอเคทุกคนนี่ไง โอเคนี่ก็คือลดไป700เพชรนะครับ 1,300 เพชรครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะอัพไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับผมมีอยู่ 3,000 เพชรนะ มาผมต่อครับ แน่นอน เหลือ500เพชรครับมาเรามาดูกัน 3,000 กว่าเพชรนะก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ โอเคไปเข้าไปอัพเลยครับผมอัพเลเวลครับ ส่วนมากผมจะอัพแค่เลเวล4ครับอันนี้ก็ปาอัพไปครับผมนี่ เต็มไปครับผม เพชรผมก็หมดแล้วนะครับ นี่ไง อัพต่อครับ อัพต่อไม่รอแล้วนะ นี่อัพต่อเลยครับผม พอวะ พอป่ะเวล5พอป่ะ เวล5ไม่พอนะครับ ถ้าเวล5นี่เวลาคิวได้ก็จะโชว์แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนปืนด้วยนะนี่ปืนเปลี่ยนปะ เหมือนก็จะเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนเวลายิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเวล5ผมค่อยอัพต่อแล้วกันนะ เพชรไม่พอครับผม เราต้องใช้อีกเท่าไหร่อ่ะ 8x เลยนะทุกคน 81เดี๋ยวโอ้โห800กว่าเพชรนะครับ เรามีอยู่500เพชร ไม่น่าจะได้ครับทุกคน ไม่น่าจะได้นะ ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยวผมเอา
Get too close and you might get burned.
skin ปืนไปลองเลยแล้วกันนะครับ ในโหมด rank นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน